สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ จะเป็นยังไงคุณเมย์อ่าคุณเมถุนในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ถ้าเมย์ทราบลัคนาให้เมย์ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะเมย์จะได้แม่นยำมากๆเลย เดือนนี้เดือนแรกของปีเลย สวัสดีปีใหม่นะเมย์นะเออเดือนแรกของปีเป็นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นเดือนเขาเรียกว่ามรณะ มรณะเนี่ยนะบางคนก็กลัวว่าอุ้ยชื่อมรณะเลยอ่ะฉันจะเป็นยังไงไหมฉันจะยังอยู่ไหมเนี่ยฉันจะแบบตุยไหมฉันจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์ต้องบอกว่ามรณะในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยนะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะแย่ขนาดนั้นแต่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนอ่าหรือเป็นเดือนที่มรณะก็หมายถึงความเหนื่อยด้วยความที่เมมีดาวมรณะเนี่ยเป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ารับบทหนัก รับบทหนักภาระหนักเหนื่อยหรืออาจจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหนื่อยกว่าพิเศษบางคนเรื่องงานบางคนเรื่องเงินบางคนเรื่องความรักบางคนรับบทหนักในเรื่องของครอบครัวเรื่องของญาติเป็นเรื่องของพี่น้องที่คุณจะต้องไปเขาเรียกว่าเกี่ยวพันด้วยจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวสตอรี่ของมรณะที่พิมพ์พูดมาทั้งหมดอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมกราคมงั้นเรามาเจาะลึกเลยค่ะว่าจะไปในทิศทางไหนด้วยไพ่ยิปซีเลยนะคะด้วยเจ้าชะตาคือเม เมถุนในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรคะ อ่าสองใบมือซ้ายนะคะ เปิดออกมาตัวคุณเป็นหนึ่งเหรียญค่ะเปิดออกมาเนี่ยมีข่าวดีและเออมีสิ่งดีมีสิ่งใหม่มีโอกาสใหญ่มีเงินก้อนนะแล้วก็มากับนี่เลยสองถ้วยอ่ามีดิวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นการดิวกันการคุยการเจรจาหรือการทำอะไรร่วมหรือนัยยะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดอย่างที่พิมพ์บอกไงว่าคนอื่นที่ว่าอาจจะไม่ใช่ใครเป็นคู่ครองของเราอ่าเป็นเพื่อนเราที่สนิทมากไม่ใช่เพื่อนธรรมดาเป็นพี่น้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดอ่าอาจจะมีเรื่องราวสตอรี่ที่เกิดขึ้นเกี่ยวพันกัน แต่เป็นเรื่องดีๆนะเพราะอะไรมรณะดีก็มีไงคะมรณะคือดาวเสาร์ของคุณและไปอยู่ในเรือนเขาเรียกว่าจังหวะสุภะเราได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ด้วยในเวลานี้ก็ทำให้คุณอาจจะมี ดิวบางสิ่งบางอย่างพอยก็คือมีการทำอะไรร่วมหรือการตัดสินใจร่วมการเกิดในเรื่องของโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่คุณคนเดียวจะมีคนมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถ้ามีอะไรที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวต่างๆอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเออชีวิตฉันได้ก้าวไปอีก step แล้วนะไม่ได้หยุดชะลอนิ่งและมีการก้าวกระโดดออกไปอ่าแต่จิตใจของคุณในเวลานี้เหมือนอิ่มฟูมากขึ้นนะเพราะว่าในใจนะรู้เลยว่ามันเหมือนมีสัญญาณแรกเกิดขึ้นว่าเหมือนปีนี้เป็นปีที่ฉันจะมีความโชคดีเกิดขึ้นอ่าแต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันเรื่องอะไรแต่พอเปิดมาเนี่ยมกราเปิดมาเลยวันที่หนึ่งมกราเนี่ยคุณรู้สึกในใจเลยว่า ฉันเหมือนรู้สึกได้ว่าฉันจะมีความโชคดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจากสิ่งที่ฉันคาดหวังนี่แหละแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรบางคนคาดหวังเรื่องการเงินก็มีโอกาสได้เรื่องการเงินแต่สัญญาณแรกก็คือตอนนี้ใจคุณอิ่มฟูมากไม่ว่าจะทำอะไรจะพูดอะไรจะเขาเรียกว่าคิดไปในทิศทางไหนดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะอืมนะอันนี้ก็คือตัวตนของตัวคุณเลยนะจิตใจเข้มแข็งมากเลยในเวลานี้เมเยี่ยมอ๋อนะถือว่าดีมากเกิดอืมนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะในเรื่องงานจะเป็นอย่างไรคะเมในเดือนมกราคมเปิดมาเดือนแรกงานฉันเยอะไหมนะ อยากจะชิลเหลือเกินหยุดมาไม่หลายวันเลยอ่ะอยากจะหยุดอีกก็หยุดไม่ได้ภาระหน้าที่การงานมันเยอะมันเยอะมากนะเปิดออกมาคูณเป็นหนึ่งไม้เท้าค่ะเยอะแล้วนะแต่ยังไม่หยุดอ๋อเพราะว่ามีเข้ามาอีกหนึ่งค่ะแล้วหนึ่งที่ว่าคือใหญ่เบ้อเริ่มเลยก็คือหนึ่งไม้เท้าค่ะจังหวะไม้เท้าคือเรื่องการงาน แล้วดูสิไม้เท้าใหญ่กว่าชาวบ้านเลยเต็มไพ่เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่บางคนได้รับโปรเจกต์ใหม่บางคนมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้นหรือบางคนมีการได้รับโอกาสจากลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะแล้วอีกใบหนึ่งมาเป็นเด็กถือดาบแต่ไพ่ก็เตือนว่าการงานของเมย์ในเวลานี้มีโอกาสใหญ่ๆมีโอกาสดีๆมีอะไรที่ว่ามาทั้งหมดอ่ะขอเรื่องเดียวอย่าใจร้อนนะเออเนี่ยหัวร้อนเลยเห็นไหมเออร้อนยังไงล่ะก็หัวเนี่ยผมไม่มีไปครึ่งนึงแสดงว่าเนี่ยเขาเป็นคนหัวร้อนอืมแล้วก็มีดาบด้วยเด็กถือดาบมาเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเขาเรียกว่าชงเชงชงเชงเหมือนจังหวะเนี่ยคุณอย่าใจร้อนนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ถูกสกรีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลาเนี้ยไพ่ก็พูดว่าคุณเองอาจจะต้องมีอุปสรรคเล็กๆเกิดขึ้นอ่ามีสิวมีผดมีอะไรเกิดขึ้นบนใบหน้าแต่ใบหน้าคุณยังดูสวยงามอยู่ขอให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ ให้มันหายไปเขาเรียกว่าตามกาลและเวลาเพราะมันเป็นธรรมชาติของงานงานใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีอุปสรรคเลยไม่เรียกว่างานนะทุกอย่างคือธรรมชาติหมดไพ่ก็บอกว่าเนี่ยมีปัญหาเล็กๆเกิดขึ้นนะแต่ยังไม่ต้องไปใส่ใจหรอกยูไม่ต้องไปใส่ใจเลยเพราะตัวตนของคุณน่ะดีตอนนี้เข้มแข็งมากจะทำอะไรดูสำเร็จไปหมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมชาติธรรมชาตินั้นงั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้ธรรมชาติแก้ไขกันไปแล้วตัวคุณเองก็เขาเรียกว่าคิดแต่ในสิ่งดีๆเข้าไว้โปรเจกต์ใหญ่ที่ว่าเนี่ยยังไงคุณต้องได้รับแล้วก็ได้ทำได้เข้าไปอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนอ๋อนะถือว่าไพ่การงานเปิดออกมาค่อนข้างสวยมีโอกาสได้งานใหญ่แต่อย่าใจร้อนนะมาดูการเงินเลยค่ะเมย์ว่าเป็นยังไงการเงินในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินเปิดออกมาคุณเป็นหกดาบค่ะเปิดออกมาหกดาบมีการเดินทางนี่สองคนนี้เขานั่งเรือเดินทางออกไปนะแสดงว่าการเงินน่ะมีขาออกที่เรียกได้เลยว่าอาจจะมีการทำอะไรร่วมการลงทุนร่วมก็ได้การจ่ายอะไรที่ร่วมกับคนอื่นหรือตัวคุณเองอาจจะมีเขาเรียกว่าคู่สัญญาเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แล้วก็มากับ Justice ด้วยบางคนมีคู่สัญญาเกิดขึ้นในเรื่องของ part ที่ต้องเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องทำร่วมกันหรือเป็นคู่สัญญาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับธนาคารก็ได้หรือคุณมีการทำเครดิตสร้างเครดิตในช่วงเวลานี้ก็ได้แต่แน่นอนค่ะคุณจะมีรายจ่ายที่ดูแล้ว basic ธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่ดูหวือหวาหรือร้อนอกร้อนใจนะเพราะฉะนั้นรายจ่ายดูธรรมดารายรับถือว่าปกติเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้การเงินของเมย์ยังดูราบเรียบอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแย่พิมพ์บอกเลยนะว่าตั้งแต่ปลายปีหกแปดมาแล้วเนี่ยการเงินของเมย์ดูดีขึ้นทุกอย่างมันเหมือนถูกแก้ปัญหามาหรือมีดวงในเรื่องการเงินที่แจ่มใสแล้วก็สดใสมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดือนมกราเป็นเดือนมรณะที่อาจจะติดในรูปแบบของมรณะเนี่ยอาจจะทำให้มีการจ่ายที่มันไม่ได้มากกว่าปกติเพราะฉะนั้นไม่ต้องจิตตกไม่ต้องคิดมากดูแล้วการจ่ายเบสิกธรรมดาแต่คุณเองอาจจะมีในเรื่องลักษณะของคู่สัญญาหรือตัวคุณเองอาจจะมีการทำอะไรที่ต้องรู้สึกว่าจะต้องไปร่วมอะไรกับใครแค่นั้นเองค่ะอืมถือว่าเป็นเรื่องที่เข้ามาเป็น sorry มากกว่าไม่ถือว่าเป็นปัญหานะคะ มาต่อกันเลยในเรื่องของความรักเลยเมย์ความรักในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมย์เป็นอย่างไรเปิดออกมาเมย์เป็นราชินีเหรียญแล้วก็มากับราชินีดาบด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ความรักของคุณเนี่ยนะจังหวะราชินีเหรียญดูไหมสดใสอ๋อไม่มีปัญหาอะไรดูสีสันสิดูสดใสมีเงินด้วยมีการเซอร์ไพรส์เล็กๆมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามีความสดใสในเรื่องของคู่แต่บางจุดเนี่ยก็มีดาบด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะความรักในช่วงเวลานี้ของฉันเนี่ยไม่ใช่สามวันดีสี่วันไข้ไม่ได้ป่วยรสชาติชีวิตต่างหากค่ะคนมีคู่ในช่วงเวลานี้มีบ้าง มันไม่ได้มีอะไรโรแมนติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางจังหวะนี่ก็ดูรักกันดีแล้วเกิดดูลากเสียงยาวเลยเห็นไหมแต่บางจังหวะเนี่ยก็มีบ้างที่เละกันเหมือนกันนะ <laughs> เออหัวเราะเลยเห็นไหมคือคู่รักในช่วงเวลาเนี้ยพิมพ์ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติก็คือมีทั้งบางช่วงจังหวะก็อารมณ์ดีสดใสไม่มีปัญหาแต่บางช่วงจังหวะก็ดูแบบอารมณ์ขัดแย้งแต่ก็ไม่ได้ขัดแย้งรุนแรงไม่ได้มีเหตุการณ์เข้าใจผิดดูคุณใช้ชีวิตกันในลักษณะของความรักด้วยความเข้าใจแหละในเวลานี้มีความเข้าใจเกิดขึ้นในเรื่องของคู่รักคนรักแฟมิลี่มากขึ้นไม่ได้มีอะไรที่มีปัญหาถกเถียงกันด้วยเดือนมรณะมันต้องมีติ่งของความมรณะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักอยู่แล้วอาทิเช่นบางทีคุณกับคู่อาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเวลาพูดอะไรไปก็ไม่ฟังเออแล้วทำไมไม่พูดเวลาเขาฟังล่ะเออนะมันก็พูดกันไปได้คือจังหวะมันเหมือนเป็นอะไรแบบนี้เป็นเรื่องหยุ่มหยิมเกิดขึ้นมากกว่านะไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาเข้าใจผิดใหญ่โตนะคะสำหรับคนที่ยังโสดและไม่มีใครช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่ามีคนเข้ามาเยอะนะมีคนคุยนะมีคนเข้ามาตลอดนะแต่คุยไปคุยมาคุยมาคุยไปเอ๊ะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวอะไรต่างๆนานามีคนคุยมากกว่าหนึ่งนะแต่ยังไม่ได้มีการประกาศสถานะที่ชัดเจนมันเหมือนเป็นอะไรแบบนี้อ่าแต่อีกไม่ช้าพิมพ์บอกเลยนะว่าอีกไม่ช้าเพราะทุกอย่างคือธรรมชาติจะเหลือแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นอ่าหนึ่งกับหนึ่งเขาดึงมาเป็นคู่กันเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติเนอะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนอะเพราะฉะนั้นฉันจะยังไปรีบร้อนไปเร่งรีบในเรื่องของความรักไม่ได้หรอกแต่แน่นอนเมรู้ไหมว่าช่วงเวลานี้คุณไม่เหงาหรอกและและไม่ว่าคุณจะเลือกใครหรือไม่ว่าคุณจะมีใจให้ใครในช่วงเวลาเนี้ยคุณจะไม่แบบโซแซดเหมือนปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามแล้วแหละอืมคุณจะรู้สึกเลยว่าตอนนี้ฉันเองไม่โดนนกไม่โดนเทไม่โดนทิ้งแล้วแหละฉันจะมีตัวจริงในชีวิตแล้วแหละแต่หนึ่งในนั้นนั่นแหละเอาเป็นว่าไม่ช้าอืมนะจ๊ะต่อกันเลยค่ะในเรื่องของบทสรุปบทสรุปในเดือนมกราคมเมเป็นอย่างไรอ่าเมเป็นอย่างไรในเดือนมกราคมบทสรุปเปิดออกมาเมเป็น The Moon ค่ะปลายเดือนมีเรื่องโชคลาภเล็กๆบางคนไม่เล็กนะเออบางคนไม่เล็กนะบางคนมีเรื่องโชคลาภนะจ๊ะแล้วอีกใบหนึ่งค่ะเป็น The Empress ค่ะในช่วงปลายเดือนไพ่เดอะออกสองใบเลยเพราะฉะนั้นศักยภาพในความเป็นตัวเองของคุณมีความชัดเจนขึ้น เยอะมากในช่วงปลายเดือนในช่วงระหว่างเดือนอาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมาทำให้คุณรู้สึกว่าร้อนอกร้อนใจเพราะเป็นเดือนของมรณะแต่ด้วยดาวอิทธิพลของดวงดาวต่างๆนานาแล้วด้วยไพ่ยิปซีบ่งบอกว่าไม่มีเรื่องร้อนใดๆที่จะทำร้ายคุณได้ปลายเดือนยังคงสวยงามอยู่แล้วจะมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาเนืองเนืองด้วยนะเพราะฉะนั้นยินดีล่วงหน้าเลยสำหรับน้องเมย์คุณเมย์เพื่อนเมย์โอ้ love มากเลยนะคะเมถุนนะอืม ขอให้คลิปนี้เนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าการวางแผนให้กับลัคนาเมถุนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะพิมพ์ฝากไว้ด้วยเพราะพิมพ์เนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการทำคลิปล่วงหน้าเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีการวางแผนไว้ก่อนว่าเราเองจะต้องเจอนะเดือนหน้าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้คุณเองก็จะรู้สึกว่าพอเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจออะความตื่นเต้นเนี่ยมันลดลงอยู่แล้วคุณพอเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่มันจะลดลงสเกลมันลดลงเราไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่ร้อนรนถึงขนาดนั้นเนาะการเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยมันทำให้ตัวเรามีความสุขกับชีวิตมากขึ้นจริงๆค่ะก่อนหน้านี้หลายสิบปีมาก่อนหน้าเลยนะเอาเป็นว่าเป็นสิบสิบปีเลยพิมพ์ใช้ชีวิตแบบไม่เคยวางแผนก็รู้สึกถึงความลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดแต่พอมาระยะหลังเนี่ยพิมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตด้วยการที่เรามีแผนไม่ว่าจะเป็นแผนการใดก็แล้วแต่เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความไม่ร้อนอกไม่ร้อนใจชีวิตเราจะนิ่งมากขึ้นมีความสุขในแบบตัวตนของตัวเองมากขึ้นอันนี้แหละพิมก็เลยอยากจะสื่อให้เมย์ได้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราทุกคนไม่ได้อยู่ยากแล้วไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเท่านั้นเกิดขึ้นกับคนทุกคนเท่ากันหมดค่ะเพียงแค่เรามีความพร้อมแค่ไหนแล้วคนอื่นมีความพร้อมแค่ไหนแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นพิมฝากคลิปดีๆแบบนี้ไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจพิมพ์เยอะๆนะ เราจะทำออกมาทุกเดือนเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ